เมื่อก่อนตอนเป็นแบ็คแพคเกอร์ ไปเที่ยวเหนือคนเดียวเลย ขึ้นดอยอินทนนท์ตอนตี 3 ไปดูทะเลหมอกไง สู ถนนมืดคักๆ ตอนขับรถมอไซค์อยู่ดีๆ คือได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า ช่วยด้วย ขนลุกซู่ บ่ได้คิดหยัง ขับไปเรื่อยๆ ก็ได้ยินอีก ทีนี้เสียงดังขึ้น ช่วยฉันด้วย ใจเริ่มสั่นแล้วเด้ รอบข้างมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ดำๆ คิดในใจ อย่ามาเด้อ อย่ามาให้เห็น พอเช้าลงมาเล่าให้คนแถวนั้นฟัง เขาบอกว่าแถวนั้นเคยมีคนตายเพราะขับรถตกเหว เออระเหย ตั้งแต่นั้นมาสาบานเลยว่าบ่กล้าขับรถขึ้นดอยคนเดียวอีกแล้ว ชีวิตมันสั้น ใช้ให้คุ้ม อย่าซ่าท้าผี